ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบ Shadow นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนมาตีมอนพวกนี้ที่เกาะ Event Island นะครับ ให้ทุกคนเดินมาตีมอนพวกนี้นะครับ นี่ตีจนกว่ามันจะได้ random item นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับแป๊บนึงตีจนกว่ามันจะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ว่ามันได้แล้วมันจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นแท่งยาวๆนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับตามมาเลยนะครับเอ่อเกาะนี้คือไม่ต้องสนใจนะครับสองเกาะนี้ให้ทุกคนไปเกาะที่มันมีหนอนนะเห็นไหมแล้วทุกคนก็ไปหลังเกาะนะครับ หลังเกาะแล้วทุกคนก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้นะอย่าไปถือตอนกดนะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้นะครับทุกคนโอเคเอาให้ทุกคนกดไปนะครับดูนะครับ ตอนแรกผมมีสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวนี้ผมกดแล้วผมจะมีเท่าไหร่นะครับ มันได้ทั้งมันได้ทั้งอ่าอะไรวะฮีทฮีผมของ Shadow แล้วก็ดาบมันนะครับ โอเคแล้วก็ดูนะครับโอเคนี่ครับ เดี๋ยวผมเสกให้ดูใหม่นะทุกคนนี่ครับเสกมาแล้วนะครับดูนะครับตอนแรกมีสิบสองนะชูตอนได้มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับโอเคกดไปผมเอามาแค่ห้าอันมั้งนี่ครับเห็นว่าได้มาหนึ่งอันก็คุ้มมากนะสำหรับคนที่ขี้เกียจ เอ เอฟ เค แบบอยากเล่นแบบให้มันมีอะไรทำนะโอเคครับ อันนี้ก็ให้เขาไปนะทุกคนเคฟไอก็จะมาสอนหานะทุกคน ให้เรามาตีเจ้านะครับ ตัวนี้คือเจ้านะเป็นหนอนทะเลนะโอเค นี่นะครับเจ้า เออเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะทุกคน โอเค โอเคครับ เดี๋ยว เอ้า ขอโทษนะครับ พอดีผมเผลอไปลงนิวเคลียร์หนอนนะ โอเค ผมก็ มีอะไรนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ